What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมาทำความสะอาดรองเท้านะครับผมให้ดูใหม่ที่สุดนะครับด้วยวิธีการแบบ deep clean นะครับคือเอาแบบรองเท้าลงเครื่องซักผ้ากันเลยนะครับ วันนี้ก็ปีใหม่ทั้งทีนะครับรองเท้าคู่เก่าที่ใส่มาทั้งปีนะครับ ก็มาขัดให้มันสะอาดทำความสะอาดให้มันสะอาดที่สุดนะครับ เพื่อให้เป็นรองเท้าคู่ใหม่ต้อนรับปีใหม่กันนิดนึงนะครับผม วันนี้นะผมเลือกเป็น Vans นะครับ ตัวนี้เป็นหนอนแดงนะครับ เหตุผลที่เลือกหนอนแดงมาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันเลอะแล้วเราก็เลยคิดคอนเทนต์กันไม่ทันว่าเฮ้ยทำอะไรกันดีกับรองเท้าคู่นี้ไม่ใช่นะครับ เหตุผลที่เลือก Marshmallow Red เนี่ยเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็น Vans ที่มี mix material นะครับก็คือมีวัสดุอยู่หลายอย่างมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะคือเนี่ยไอ้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยวัสดุ 3 อย่างนะครับมีผ้า canvas ที่เราเจอกันได้นะครับตามรองเท้าทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็มีไอ้ตรง Jazz Stripe สีแดงเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนังนะฮะหนังสีแดงเห็นไหมมี 2 วัสดุแล้ว แล้วก็มีหนังกลับอีกนะครับ บริเวณ toe box ข้างหน้านะครับ แล้วก็มี heel counter ข้างหลัง อันนี้เป็นหนังกลับนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะมีวัสดุหลายอย่างแล้วก็ดีเลยนะครับ ที่จะทำเป็นแบบว่าตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าไม่ว่าจะวัสดุไหนนะครับเราเลือกถ้าเราทำถูกวิธีเนี่ยมันก็จะกลับมาสะอาดให้เพื่อนๆได้ใส่กันต่อนะครับผมและอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในวันนี้นะครับ ก็มีพวกแปรงนะครับ แปรงเนี่ย แปรงขนอ่อนนะครับ ขนม้านะครับปึ๊บแล้วก็แปรงขนแข็ง น้ำยาขัดรองเท้านะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่เพื่อนๆทุกคนไว้ใจกันนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ก็เป็นถาดเอาไว้ใส่น้ำนะครับไว้ล้างแปรงนี่ผ้าไมโครไฟเบอร์ก็สำคัญนะครับ เอาไว้รองเอาไว้ซับฟองสบู่นะครับดันทรงกับถุงสำหรับซักผ้านะครับซักรองเท้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการลงถังซักนะครับนี่2อย่างโอเค intro ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำความสะอาดกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมาเอาแบบง่ายๆนะ แยกเชือกก่อนนะครับนี่แยกเชือกออกมาก่อนหลายคนชอบขัดรองเท้าแล้วแบบเฮ้ยไม่แยกเชือกกันนะครับนี่ขั้นตอนแรก แยกเชือกไปเลย หลังจากแยกเชือกเสร็จนะครับใส่ดันทรงให้มันนะฮะดันทรงตัวนี้เป็นดันทรงที่ผมชอบใช้นะครับเป็นดันทรงที่ปรับขนาดได้นะฮะ10 US ก็น่าจะอยู่ประมาณรูที่3รูที่4นะครับใส่ไป แบบนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงไป มันก็จะดันอยู่ข้างในใช้แว่นแล้วดีเลยให้เห็นกลไกของมันเนี่ยมันก็จะดัน แล้วก็พับลิ้นเข้ามา อันนี้เป็นทริคของผมเลยนะครับ ห้ามขัดเลยนะครับ เราต้องขัดแปรงแห้งก่อนนะครับ วิธีการขัดแปรงแห้งก็คือแบบ เราแปรงผมเลือกใช้แปรงมีทั้งแปรงขนอ่อนจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็แปรงขนแข็ง เริ่มจากปัดแห้งก่อนนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้ฝุ่นหรืออะไรต่างๆ เนี่ย มันหลุดออกไปจากรองเท้านะครับ เนี่ยแปรงแห้งไปก่อน ถ้าเป็นพื้นรองเท้าก็ใช้แปรงขนแข็ง เหมือนปัดฝุ่นเนี่ย ปาดปาดปาด ปาดหรือจะใช้วิธีเคาะก็ได้แบบ นะฮะเคาะ นะฮะให้ฝุ่นมันออกมานะครับจากนั้นเราก็เอาแปรงเนี้ยที่เราขัดเสร็จนะครับมาเตรียมลงน้ำยากันนะครับผม อันนี้คือถาด คือถ้าเกิดใครไม่มีก็เอาไป ใส่พวกถ้วยชามอะไรก็ได้ครับแล้วใส่น้ำ เนี่ยใส่ไปครึ่งหนึ่งครับ พระเอกของเรามาแล้วน้ำยาขัดรองเท้าอย่าบอกนะยังไม่แกะซีล โอเคแกะแล้ว 3-4 ปั๊ม แล้วก็เอาเนี่ยแปรงแช่ลงไปเลยแบบนี้ครับอันนี้ก็เสร็จขั้นตอนการเตรียมแปรงนะครับมาถึงขั้นตอนการขัดแล้วนะครับผมจะเอาผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยมาเตรียมไว้ตรงนี้ก่อนนี่ฮะวางไว้ใครจะขัดยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่วิธีผมจะเริ่มจาก upper ก่อนนะครับเราจะเอาแปรงที่ได้มาเนี่ยที่มันชุ่มน้ำยาเนี่ยคือถ้าใครโรคจิตหน่อยก็อาจจะเอาของมาอาจจะเอามาใส่มาเพิ่ม โรคจิตหน่อยเต็มฟองเต็มนะครับใครชอบฟองเยอะก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็เทคนิคการขัด upper นะครับแบ่งส่วนกันนะครับเนี่ยอาจจะเป็นส่วนนี้ก่อนขัดด้านนี้ก่อนนะครับวิธีขัดก็คืออยากคือขัดไงก็ได้ไม่ว่ากันแต่คือถ้าเทคนิคของผมนะครับก็พยายามขัดเป็นวงกลมดีกว่านะครับเนี่ยครับโอ้โหมาแล้วไม่น่าเล่นเลยฟอง นะครับเริ่มจากขัดตรงนี้เลย ขัดวงกลม ปาบ คนที่หลายๆคนชอบถามผมว่าพี่ Ker ครับขัดข้างในหรือเปล่าส่วนตัวแล้วผมไม่เป็นคนขัดแบบพื้นรองเท้าด้านในนะแต่อาจจะขัดตรงนี้นิดหน่อยแต่ไม่ขัดแบบพื้นรองเท้านะอันนั้นผมจะให้หน้าที่เครื่องซักผ้าได้ทะลุทะลวงกันเองนะครับ หลังจากที่เราทำ upper เสร็จเราก็จะเปลี่ยนแปรงนะครับเป็นแปรงhard brush แปรงแข็งนะครับ เราก็จะเริ่มจาก midsole นะครับแบบนี้เลยถูแบบนี้ นะครับไปกลับแบบนี้ ทำไมเราต้องใช้ hard brush เพราะว่าไอ้นี่เป็นพื้นยางนะครับถ้าเราใช้ soft เนี่ยมันจะแบบ มันก็ได้แหละแต่มันจะไม่ทะลุทะลวงขนาดนี้มันต้องการความแบบว่าแปรงที่แข็งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไปรอบๆเลยไปรอบๆทุกที่นะครับถ้าเกิดฟองมันเยอะแล้วมันแบบว่าทำให้เราเสียสมาธินะครับเราก็ผ้าขึ้นมานี่คือข้อดีของการมีผ้าอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย ลูบกลับมานะครับแล้วเราเฮ้ย
ขาวเลย
อย่าพึ่งดิแล้วก็ทำต่อนะครับประมาณนี้ ทำให้ทั่วเลยนะครับนี่ข้างหน้าก็ยากนิดนึงนะครับอุ้ย ครับ แล้วแต่เลยแล้วแต่ว่ารองเท้าใครมีลักษณะร่องเป็นยังไงนะครับแต่ Vans มันร่องมันค่อนข้างใหญ่มันผมไม่กังวลนะฮะ แล้วเราก็จะทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ midsole outsole นะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับผมหลังจากที่ขัดรองเท้าเสร็จแล้วนะสองข้างเลยนะเราจะเหลือแค่รองเท้าที่เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยแล้วก็ค่อนข้างสกปรกนะครับวิธีในการทำความสะอาดเชือกรองเท้าคือเราจะเอาน้ำที่เหลือเนี่ยน้ำยานะไม่ใช่น้ำที่เหลือ มันจะเหลือแบบดำๆเนี่ย เราก็เอาเข้าไปเลย ให้น้ำยามันเข้าไปในใครแบบว่ามือเขาเรียกนะมือบางอะไรเงี้ยก็ใส่ถุงมือได้นะเพราะน้ำยาพวกนี้ถ้าเกิดแบบโดนนานๆก็มันก็แห้งๆมันก็แสบๆหน่อยพอน้ำยามันเข้าไปในเชือกรองเท้าเนี่ยแล้วก็ออกมาขยำบนมือนะฮะเหมือนถูสบู่อ่ะ มันจะมีฟองออกมา สองข้าง ประมาณนี้พักไว้ข้างๆแล้วล้างมือด้วยไม่ใช่ อ่ะนี่นะฮะวิธีการทำความสะอาดเชือกรองเท้าก่อนที่เราจะไปลงเครื่องซักผ้านะครับก็เอารองเท้านะครับเข้ามาในถุงซักผ้านะครับเข้าแบบนี้นะเอาพื้นรองเท้าชนกันแบบนี้เวลาอยู่ในถุง มันจะได้ไม่เสียทรงครับ ใครที่ไม่มีถุงซักผ้าสำหรับรองเท้านะครับเราสามารถไปหาถุงซักผ้าผืนเล็กๆนะครับแบบนี้อย่าลืมนะครับ บางทีผมก็ลืมใส่ไปเลยนี่ ปิดฝาบนไม่ใช่ปิดฝาบนปิดเชือกข้างบนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถุงผ้าสำหรับถุงซักผ้าสำหรับรองเท้าจริงๆมันจะมีที่ล็อกกลาง ปึ๊บ มันจะพอดีกับตรงกลางรองเท้านะครับจะทำให้รองเท้ามันไม่ดิ้นลองเงยกล้องขึ้นมาดูจะเป็นอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะครับที่เครื่องซักผ้ากันได้เลยไป แล้วเราก็มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้นะครับก็คือการทำ deep clean นะครับหลังจากที่เราใส่รองเท้าเชือกรองเท้าลงไปในถุงซักผ้าของเราแล้วนะครับเราก็มาถึงที่หน้าตู้ซักผ้านะครับวิธีการก็คือเอาเนี่ยใส่เข้าไปเลย ในเครื่องซักผ้านะครับแล้วเราก็ใช้น้ำยานะครับซักผ้าสูตรน้ำนะครับเทลงไปไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณนี้ครับจากนั้นเราก็เปิดเครื่องซักผ้าเลยแล้วก็ทำการให้มันรันโปรแกรมของมันนะครับ1รอบ2รอบล้างน้ำอะไรนะฮะหลังจากนั้นเรามาดูกันอีกทีตอนเสร็จนะครับ ชึบชึบชึบเสร็จแล้ว โอเคครับหลังจากที่เรา deep clean มาหมดแล้วนะอันนี้คือสภาพรองเท้านะครับที่ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีการตากของผมนะครับก็คือหลังจากที่เราเอาขึ้นมาจากเครื่องซักผ้าเนี่ยเราก็วางตากในที่ร่มนะครับตากในที่ร่มหมายถึงว่าตากแบบไม่โดนแดดโดยตรงนะครับส่วนตัวผมตากในแบบภายใต้แบบในตึกในอาคารอะไรเงี้ยที่มีลมผ่านนะครับผมมาดูสรุปกันนะครับรองเท้าเนี่ยก็มีความหอมนะครับดมได้เลยเอาเท้าทาบหน้าได้เลยนะเพราะว่ามัน <laughs> เพราะมันใหม่มาก มันยังไม่ได้ถูกการใส่นะครับ แล้วก็หอมหอมพวกน้ำยาแบบว่าซักผ้านะครับผมเชือกขาวแล้วก็ midsole เนี่ยพอใจนะปึ๊บพอใจมากๆนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงพื้นรองเท้ามีคราบดำๆติดอยู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นฝังลึกไปแล้วอยู่ใต้ยางแล้วนะครับเอาโซพอใจมากๆนะครับผมแล้วมาดู upper นะครับ upper บริเวณหนังกลับนะครับ ก็กลับมาสีเทาโอเคเลย ด้านหลัง ส่วนยางสีแดงไม่มีปัญหาแล้วครับ มันเป็นสีแดงอย่างนี้แหละ ส่วนเชือกรองเท้าขาวแต่มีจุดหนึ่งครับที่มันไม่ค่อยออกก็คือบริเวณผ้า canvas นะครับไอ้ผ้าที่มันเป็นสีครีม จริงๆมันเป็นสีครีมนะรองเท้าคู่นี้ไม่ใช่สีขาวนะครับ แต่มันจะมีแบบจุดด่างๆ สีส้มๆ น้ำตาลอ่อนๆนะครับ อยู่ตามรองเท้าเนี่ย เพราะว่ามันเกิดการสะสมหมักหมมนะครับมาเป็นปีแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ารองเท้ามันเริ่มแบบว่าเลอะแล้วนะก็ควรจะรีบขัดนะครับ อย่าสะสมแบบนี้นะครับไม่งั้นมันจะมีจุดด่างๆแบบนี้และนี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดรองเท้านะครับ ฉบับ Deep Clean นะครับ ปี 2021 นะครับ ใครมีคำถามยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เปิดสั่นกระดิ่งมานะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่จะลงในช่องนี้นะครับ ลองไปทำความสะอาดรองเท้ากันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ Peace out.